Toyota Fortuner 2.8 Legender ขับ 4 ปี 2020 นะคะ รถคันนี้เป็นรถ test drive จาก โตโยต้ามอเตอร์นั่นเองค่ะ สีขาวสวยงามมากเลยนะคะ ราคาอยู่ที่ 1,559,000 บาท สามารถดาวน์ 0% ไม่ง้อรถใหม่เลยค่ะ เรามาชมภายในกันเลยนะคะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันครบคันเลยนะคะ เพราะเป็นตัวท็อปสุดเลยค่ะ ส่วนกล้องนะคะ รอบทิศทาง 360 องศาเลยทีเดียวนะคะ มีทั้งกล้องหน้ากล้องข้างและกล้องถอยหลังด้วยค่ะ ส่วนเลขไมล์นะคะ เป็นเลขไมล์แท้ 100% ค่ะ ตัวนี้เป็นระบบขับเคลื่อน 4 ล้อนะคะ ปรับง่ายมากๆเลยค่ะ ส่วนเบาะนะคะ เป็นเบาะหนังแล้วก็ตัดด้วยคลิปสีขาวสวยงามมากเลยค่ะ ข้างหลังนะคะ พับเบาะแล้วก็เป็นที่ไว้ของได้อย่างใหญ่โตมากทีเดียวเลยค่ะ อย่าลืมนะคะ มาเจอกันที่โตโยต้าชัวร์กรุงไทย สาขากาญจนาภิเษกค่ะ นุชยินดีให้บริการทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ